สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเชอรี่นะคะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะ รีบพามาดูเจ้าตัวนี้เลยเป็น Next Gen นะคะ ตัว Wildtrak นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ระบบเกียร์นะคะหก สปีดนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษคือบวกออปชั่นเข้าไป หกหมื่น บาทนะคะ ราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ค่ะ มาดูกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะมาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ พี่ๆมาดูกระจังด้านหน้านะ เราเปลี่ยนเป็นตัว FORD แบบนี้นะคะ สีขาวตัดสีดำแบบนี้ แล้วก็มีไฟ triple light นะคะ สามดวงนะคะ ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาที่เพิ่ม หกหมื่น บาทนะคะ พี่ๆมาดูกันตัวนี้จะเพิ่มตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้เหมือนออปชั่นของตัวท็อปเลย แล้วก็มีระบบ lane keeping นะคะ ตัวนี้มีกล่องเรดาร์อยู่ด้านล่างนะคะ แต่ว่าตัวนี้ทำการการใส่กันชนด้านหน้าเพิ่มเติมขึ้นไปนะคะ เราก็จะเห็นตัวกล่องเรดาร์ลางๆเนาะ ตัวนี้เป็นระบบเบรกอัตโนมัติ และก็ตรวจจับคนเดินถนนนะคะ ระบบ lane keeping มาพร้อมด้วยนะทำงานคู่กับกล้องด้านหน้านะคะ ตัวนี้กันชนด้านหน้านะคะ เราเปลี่ยนเป็นรุ่นของ ARMANDO นะคะ ตัวนี้พี่ๆจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่เนาะตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่งมาใหม่ แล้วก็จะมีตัวไฟ double light นะคะ ด้านหน้านะคะของกันชนนะคะ เป็นไฟหรี่และไฟเลี้ยว แล้วก็มีห่วง ลากจูงด้านหน้านะคะ ตัวกันกระแทกด้านล่างนะคะ ป้องกันเครื่องยนต์นะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ มาต่อที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ใส่เป็นตัวซุ้มล้อนะคะ แบบฟันเฟืองขนาด หก นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะ เข้ากับตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ LENSO แบบนี้เลยนะคะ ใส่ยาง LENSO ด้วยนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆเลย ล้อแม็กยางนะคะ ก็อยู่ที่ซีรีส์ สองหกห้า นะคะ หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำการยกนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวที่เพิ่มเติมนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะมีทั้งซ้ายด้านขวานะคะ ด้านตรงกล้องอ่าตรงกระจกหูช้างนะ แล้วก็มีระบบ blind spot เพิ่มเติมมานะคะ พี่ๆเป็นระบบความปลอดภัยที่เสถียรมากๆนะ ค่ะ ตัวชุดแต่งของ ARMANDO นะคะ ก็จะมีตัว บันไดด้านข้างนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นบันไดเหล็กที่มีตัวตะแกรงนะคะ เวลาเปิดประตูมาก็จะมีไฟนะคะ ตัวหลังคานะคะ มีมาให้พร้อมที่โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีเบ้ามือรองจับประตูมาพร้อมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น roll bar เหล็กนะคะ เป็นรุ่น ARMANDO นะคะ ตัวนี้นะ เป็นตะแกรงตัวเหล็กยาวแขนยาวแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ roll bar ด้วยนะคะ แล้วก็เรามาดูกัน ด้านหลังกันดีกว่าเนาะ ตัวนี้นะคะ เราใส่ตัวครอบท้ายนะคะ FORD แบบนี้นะคะ สีขาวตัดดำนะคะ แล้วก็เว้นโลโก้ไว้นะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูที่กันชนเหล็กด้านล่างนะคะ ของรุ่น ARMANDO นะคะ ก็มีความ แปลกตานะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะ พี่ๆ ก็มีห่วงโอเมก้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสปอตไลท์อีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้กันชนหน้ากันชนหลังใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟท้ายนะคะก็มีมาพร้อมนะคะ ตัวนี้มีตัวใบสปอร์ตเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ในออปชันนะ ใส่ครอบไฟหน้าไฟท้ายโดดเด่น เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะค่ะ เดี๋ยวพี่ๆมาดูภายในกันนะคะ ค่ะภายในนะคะก็เป็น push start แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มากับตัวรุ่นรถนะคะ หน้าจอนะคะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ด้านคนขับพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ แล้วก็หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง มี Wireless Charger ให้พร้อมนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็ระบบเกียร์นะคะเป็น หก สปีดนะคะ มีเบรกไฟฟ้าด้วยนะคะ ระบบขับขี่ก็มีมาให้พร้อมนะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ พี่ๆค่ะก็ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ มีแบบออปชันไม่ออปชันก็มีนะคะ พี่ๆสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ FORD FORD By เชอรี่พระนครนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม หก สี่ ห้า สี่ นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รอบหน้าลีจะพาไปดูรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ